ครับ สวัสดีครับ พบกับกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วง สองสัปดาห์สุดท้ายนะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละนะครับ เดี๋ยวก็คงจะมีในเรื่องของตัวธีมของการลงทุนนะในช่วงที่เหลือของปีนี่แหละนะครับ ที่ผมคิดว่ายังน่าจะเป็นกระแสหลัก และน่าจะเป็นในเรื่องของตัว Key Catalyst สำหรับในเรื่องของตัวราคาหุ้นได้ นะครับ เรื่องแรกนะก็คงจะพูดถึงในเรื่องของตัวหุ้นที่ โดนขายลงมาในลักษณะของ Panic Sell นะที่เกิดขึ้นเนี่ยในช่วงประมาณสักเมื่อต้นต้นเดือนธันวา นั่นก็คงจะมาจากในเรื่องของความวิตกเกี่ยวกับการ กลายพันธุ์นะของไอตัวสายพันธุ์โควิด สิบเก้า นะครับที่เขาเรียกว่าเป็นตัวของโอมิครอน นะตอนนั้นเองเนี่ยราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยก็ดิ่งกันลงมานะครับก็เรียกได้ว่าเป็น Panic Sell ที่เกินกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแรง cover short ในหุ้นกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ทีนี้เราก็มาลองไล่ดูนะครับผมยังคิดว่ายังมีหุ้นอยู่อีกหลายตัวนะที่โดน short against port ไป รวมไปถึงนะครับโดนขายลงมาในลักษณะ panic sell เนี่ยแล้วมันยัง rebound กลับไปได้ไม่เยอะนะครับพูดง่ายๆนะก็คือมีโอกาสครับในหุ้นกลุ่มนี้อาจจะยังคงมีแรงซื้อคืนหรือซื้อกลับได้อยู่นะซึ่งมันก็คงจะไล่ดูนะฮะว่าอะไรบ้างที่ลงกันมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ลงกันในระดับประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วยัง rebound ไปได้ไม่เยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างพวกตัวชโยนะอย่างในตัวของสเตคอนอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรงนี้อยากให้ติดตามกันดูในตัวของรายงานนะครับผมจะพูดถึงในเรื่องของการ cover short ในหุ้นเหล่านี้นะทีนี้ในส่วนของตัวประเด็นอีก อันนึงที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะเกี่ยวกับในเรื่องของการควบรวมกิจการกระแสที่เกิดในเรื่องของการให้ความร่วมมือกันในทางธุรกิจใหม่ๆนะครับที่เรียกว่าเป็นภาพของการเกิด amalgamation นะหรือจะพูดถึงในเรื่องของตัว collaboration นะแน่นอนครับว่าในเรื่องของตัวหุ้นในกระแสพวกนี้ยังคงร้อนแรงนะครับแล้วก็ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาเราเห็นอยู่หลายกิจการด้วยกันนะครับที่มีการเขาเรียกว่าเพิ่มความเพิ่มความร่วมมือกันในทางธุรกิจอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะครับอย่างในส่วนของ ธุรกิจเมื่อเร็วๆนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะอย่างในเคสของตัว โอ ที โอ กับ ไอ พี เป็นต้นนะครับผมยังคิดว่ามีอีกหลายกิจการครับที่อยู่ในข่ายนี้โดยเฉพาะในในธุรกิจที่เรามองถึงในเชิงของตัว replacement cost นะครับที่ดูแล้วเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะมีแกลบนะหรือมีโอกาสครับที่ซื้อไปแล้วเนี่ยคุ้มค่านะเมื่อได้กิจการนั้นไปนะครับนั่นคือไอเดียในการหาหุ้นในกลุ่มนี้นะครับก็ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับในตัวของรายงานนะที่เรามีการ head up ไปในสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ก็คงจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะหุ้นที่อยู่ในข่ายนี้มีอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นหุ้น ดับเบิลยู หุ้นแจ๊สหุ้นธานีเป็นต้นนะครับอันนี้เราอาจจะดูจากในเรื่องของตัวปริมาณการซื้อขายที่เข้ามาเยอะแบบผิดปกติดูก็ได้นะเราก็อาจจะมีในเรื่องของตัววิธีในการหาหุ้นแบบนี้เนี่ยใน วิธีที่ต่างๆกันไปนะครับแต่ผมมองว่าในเรื่องของตัวกระแสตรงนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าจับตาดูนะครับกับในเรื่องของพวกการเกิดการซื้อกิจการการการทำความร่วมมือกันในทางธุรกิจใหม่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนในเรื่องของตัวธีมที่เป็นเรื่องของฤดูกาลอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้อย่างที่เราเห็นข่าวกันว่าเอาละมีในเรื่องของตัวมรสุมที่เกิดขึ้นนะครับในฝากฝั่งอเมริกามีทอร์นาโดเกิดขึ้นนะครับมันมีผลกระทบทั้งในเรื่องของตัวพวกคลังสินค้านะตลอดจนในเรื่องของตัวการเร่งสต็อกสินค้าซึ่งอย่างในกรณีล่าสุดเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็คงจะเห็นผลมันอยู่แล้วล่ะนะว่าในเรื่องของตัวเรือที่ปัจจุบันเนี่ย container ship ผมจะเน้นเฉพาะตัวที่เป็น container ship นะครับ container ship ก็คือพวกเรือตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหลายเราจะเห็นว่าในตัวของค่าระวางในธุรกิจพวกนี้ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดเนี่ยทำ new high ไปละนะ สี่พันแปดร้อย นะครับอันนี้เราไปดูในตัวของรายงานได้เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนของตัวค่าระวางที่เป็นตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยมันขึ้นไม่หยุดนะมันก็สืบเนื่องมาจากอย่างที่เรียนไปนะครับแล้วก็ในตรงนี้เองเนี่ยทั้งไอตัวของเรือที่มันขาดนะครับภาวะการติดขัดหนาแน่นในบริเวณท่าเรือนะมรสุมที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ demand หรือว่าไอตัวคำสั่งซื้อที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่แบบนี้ทำให้ค่าระวางที่ขยับขึ้นมาก็น่าจะเป็นคุณประโยชน์ทั้งในกลุ่มที่เป็นสายเรือนะรวมไปถึงในเรื่องของพวกตัวกลุ่มที่เป็น forwarder freight forwarder ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นทั้ง sea freight หรือจะเป็นทั้งในส่วนของตัว air freight นะครับอันนี้มันก็อาจจะเป็นอานิสงส์ด้วยแหละนะครับจากก่อนหน้านั้นเนี่ยการแข่งขันกันในธุรกิจที่เป็นเรือตู้อาจจะมีค่อนข้างเยอะแต่พอในฝั่งของตัวธุรกิจในสายเรือของญี่ปุ่นมีการรวมกันนะครับเรียกว่าวันเนี่ยนะมันก็เลยทำให้การแข่งขันเนี่ยมันลดลงไปแล้วก็เลยกลายเป็นตลาดที่เราเห็นแล้วว่าค่าระวางเนี่ยมันขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ demand หรือว่าความต้องการใช้เนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับอันนี้ก็แน่นอนครับเป็นธีมที่ต่อเนื่องกันมาจากก่อนหน้าที่เราเคย call ซื้อไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวของกลุ่มสายเรือต่างๆนะนี่คงจะเป็นสรุปนะสามเรื่องหลักๆนะที่ผมมองว่าน่าจะเป็นกระแสในเรื่องของการจับหุ้นหรือเลือกหุ้นสำหรับการเลือกลงทุนได้นะครับในช่วงที่เหลือของปีนี้ทีนี้ในส่วนของตัวหุ้นแนะนำสามตัวนะประจำสัปดาห์อันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่คัดขึ้นมาจากทางทีมวิจัยฝ่ายวิจัยของเราอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมี อาร์ ซี แอล ปตท.สผ.แล้วก็ตัวของ Global นะก็ผลตอบแทนเป็นไปอย่างที่เห็นนะครับเฉลี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในสัปดาห์นี้นะก็จะมีหุ้นสามตัวที่เลือกขึ้นมาจากทางทีมวิจัยนั่นก็จะมีในตัวของกสิกร Land and House นะครับแล้วก็ตัวของแบมนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหุ้นที่แนะนำกันทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับก็อยากจะให้นักลงทุนนะติดตามในรายละเอียดนะครับอื่นๆในตัวของรายงานฉบับเต็มได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัวข้อมูลจากฝ่ายวิจัยที่เต็มไปด้วยเนื้อหาแล้วก็ในเรื่องของการวิเคราะห์นะเกี่ยวกับหุ้นรายตัวและการรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับอยากจะให้ติดตามดูผ่านในส่วนของตัว บี แอล เอส Research ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ